สำหรับเต็นท์ความดันลบซึ่งเราได้จากการพระราชทานของในหลวงแล้วก็สมเด็จพระราชินีนะครับยังความปลาบปลื้มให้กับทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่มารับบริการอย่างมาก โดยทั่วไปแล้วโรงพยาบาลที่อยู่ในประเทศน้อยรายที่จะมีการเตรียมตัวทำห้องความดันลบเอาไว้ใน ICU การรับในลักษณะเรียกว่าเป็นแมสขนาดนี้ยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเรายังใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมโดยการใส่ชุดแล้วเข้าไปดูเฉพาะผู้ป่วยก็จะมีปัญหาว่าการทำงานจะติดขัดอย่างมากเต็นท์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเต็นท์ซึ่งสามารถจะควบคุมเรื่องของอากาศภายในและภายนอกไม่ให้ปะปนกัน มีระบบเติมอากาศให้ห้องด้านใน ในขณะเดียวกันอากาศจากภายในเนี่ยถ้าจะออกมาสู่ภายนอกก็จะมีระบบของการกรองไม่ให้มีเชื้อปนออกมาทางอากาศ เพราะฉะนั้นเต็นท์ความดันลบที่เราเห็นนี้ก็มาช่วยแก้ปัญหาให้เรา สามารถจะยืนได้ใกล้ๆแบบนี้เนี่ยปลอดภัย
องค์กรของ SCG เนี่ยนะครับเราขับเคลื่อนโดยนวัตกรรม ปรับตัวว่องไวทันต่อสถานการณ์ อย่างล่าสุดเนี่ยมีสถานการณ์โควิด เราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนานวัตกรรมใหม่ Mobile Isolation Room ห้องแยกผู้ป่วยความดันลบ ติดตั้งได้ง่าย น้ำหนักเบา บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสามารถขนย้าย เข้ามาในจุดที่ต้องการและติดตั้งได้ โดยใช้เวลาไม่มากไม่เกิน 30 นาที แล้วก็มี safety ครบในการป้องกันผู้ป่วยติดเชื้อ รวมทั้งเป็นห้องความดันลบ พวกเราธุรกิจ Chemical SCG นะครับก็จะพัฒนานะครับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยของพวกเราทุกคน หวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยพวกเราทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ในวันนี้เนี่ยการที่ทีมงานเนี่ยได้มองเห็นนวัตกรรมของเราเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพระราชทานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราภูมิใจมากกว่าเดิมเป็นพิเศษ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ เสมือนว่าเราเนี่ยได้ทำงานถวายในหลวงด้วยค่ะ สำหรับธุรกิจ Medical and Wellbeing ของธุรกิจ Chemical SCG นะคะ เราก็มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากที่จะนำเสนอนวัตกรรมออกมาในการช่วยเหลือสังคม เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพต่างๆ
ฝากถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันนะครับ ร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนให้ครบทุกๆคนนะครับ ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายอยากให้ประชาชนคนไทยได้รับวัคซีนครบ 100% นะครับโควิด -19 อยู่รอบตัวเราต้องดูแลตนเอง ต้องช่วยกันนะครับ